ดีครับ ผมเด็กชายปุณภพ พรหมประเสริฐ อยู่ ป.3/3 เลขที่ 3 วันนี้เราจะมาทำจรวดขวดน้ำกันครับ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมมี กรรไกร ขวดน้ำเปล่า น้ำส้มสายชู เบกกิ้งโซดา ตะเกียบสี่อัน กาวแล็กซีน จุกยาง ทิชชู่ แล้วเราจะนำสิ่งที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับ เอามาประกอบให้ได้เป็นแบบนี้ ให้เป็นจรวดแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เอาน้ำส้มสายชูใส่ลงไปในขวดน้ำที่เราเตรียมไว้ และเอาเบกกิ้งโซดา 2 ช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปในกระดาษทิชชู่ และห่อ และเสร็จแล้วก็ห่อนะครับ ก็ใส่ได้ เสร็จแล้วเปิดจุกที่เราใส่เข้าไปเลยนะครับ แล้วเราก็